ดูฝีมือการทำส้มตำ <laughs> เป็นตาแซ่บเนาะ
อ่ะแล้ว
สูตรดัดแปลง สูตรดัดแปลง ดัดแปลงกิน กินข้าวป่าเด้อพี่น้อง
โอ้
กินข้าวซุมกัน กินข้าวซุมกันส้มตำ
มันคืออ้วน
ส้มตำ
อัน นี้
เปิดข้าวปุ้นเนี่ย เปิดข้าวปุ้นเนี่ยนั่น
เปิดแล้ว
เออ เปิด เปิด
ใส่ปูดองพุ่นเด้ บักกอกพร้อม
อุ่น โอ้ย
เป็นตาแซ่บ แหนมกระดูกหมูเยอะจ้ะ
สีสัน สีสัน ข้าวปุ้น ข้าวเหนียว มีเบิดทุกอย่าง โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ นี่นะ กับข้าว กับข้าว โอ้ย อร่อย อร่อยทั้งนั้น แซ่บๆ กินนำกันเด้อ กินนำกันเด้อ
แล้วเบิ่ง
กินข้าวป่า ข้าวป่า มาจ้ะพี่น้อง มาล้างเห็ด เห็ดผึ้งป่า sweden จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานป่า sweden หลายโพดโพพี่น้อง มา มาซอยกันล้างพี่น้อง อันนี้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิมาล้างเห็ดติล่ะค่ะพี่น้องบัดนี้ โอ้ย งานสร้างบัดนี้ บ่เฮ็ดก็บ่แล้วเด้พี่น้อง เห็ดมันเฒ่าไว นี่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็มาล้างอีกนิดหน่อย แล้วก็ไปลวก แช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินตลอดปีจ้า นี่แต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวาน sweden ดอกใหญ่ๆ เอดเลดอาดลาด จุมุจิมิอยู่จ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ งามโพดโพ มาซอยกันล้างเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอามาล้างน้ำอีกจักหน่อย เอาไปลวก แช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินหน้าหนาว นี่ มีแต่ดอกงามๆ ขูดขาขูดแข้งมันออก ล้างน้ำเดียวก็พอ เพราะว่าเฮาเฮ็ดความสะอาดไว้แล้วขูดขาออกพี่น้อง มันจั่งบ่เหม็นเขียว จั่งบ่เหม็นขิว ขูดหัวมันนำ ฝานหัวมันออกนำเด้พี่น้องข้อย ฝานหัวมันออกจั่งซี้นี่ นำขามันก็ลอกขา เวลาไปแกงก็ต้มน้ำ ต้มเทน้ำถิ่ม แล้วก็จั่งมาแกง แซ่บ กรุบกรุบกรุบแล้ว ออกตุมุติมิ เห็ดกำลังออกเด้อพี่น้องเอ้ย ป่า sweden มาเด้อ มาเด้อ มาล้างเห็ดนำกันพี่น้อง มาซอยกันล้างเห็ด สิแล้วบ่คืนนี่ หลายปานนี่ หลายโพดโพ บักโม่ บักแตง บักอือ บักโตน พู้นแล้ว พู้น เต็มกะละมังใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ก็สิล้างแล้วบ่มื้อนี้ เจ้าว่า สิบ่เฮ็ดเบิดคืน สิได้นอนบ่นี่ <laughs> โอ้ยเนาะ หางานให้เจ้าของเฮ็ด ไปกินข้าวป่าพี่น้อง กินข้าวป่าซุมกันกับหมู่ แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่ง หาเห็ด เก็บเห็ดนำ หน้านี่ กินข้าวซุมกันนำป่า เก็บเห็ดมาแกง เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ตุมุติมิ มีแต่ดอกงามๆ ข้อยยังบ่ได้อาบน้ำเลยนี่ มาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้ผัวกิน กินแล้วเขาก็ไปนอนแล้ว ข้อยก็เฮ็ดเห็ดต่อบัดนี้ <laughs> สิได้นอนตอนใดน้อ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มสิได้นอนบ่นี่ หลายปานนี้ บ่แม่นแต่เห็ดอันนี้เด้อพี่น้อง ยังนี่ นี่เห็ดมะนาว เห็ดมะนาวอีก ถุงบักใหญ่หนึ่ง เออ สิได้นอนบ่นี่ มีแต่ดอกงามๆ ตุปุจุมุจิมิ เห็ดอันนี้ก็ต้องเอาลอกหัวมันออกพี่น้อง ลอกไอ้เมือกมันออก นำแขน นำหัว นำขามัน โอ้ย บ่ได้เฮ็ดกินง่ายๆ เด้นี่ แกงแซ่บ แกงใส่หน่อไม้แซ่บ อันนี้ก็สิลวก สิหั่น แล้วก็สิลวก ใส่ซองแข็งไว้กินหน้าหนาว พี่น้อง หลายหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดออกคักหลายโพดโพยังวะ <laughs> โอ้ย ไปละม่วนเก็บ แต่บ่ค่อยม่วนมันนั่งมายืนเฮ็ด ล้างนี่เอ้ยเมื่อยพี่น้อง ละเอียด จังใดก็ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง เห็ดเห็ดเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมเมียฝรั่งเด้อ